มาน้อง
<laughs>
สบายดีพี่น้องให้พี่น้องไอ้น้อย
ไข่บาร์บี้
อาหารหลายพี่น้องมันเมนูหลาย
มาเลย
ยังแม่งต่อไอ้
โต๊ะได้
แม่งจะลวก
เพราะมันพี่น้อง
ฮะ
ไข่มันมัน
น้ำมันมัน
มัน
ขายแพงเลย
เขาก็ซื้ออยู่บะ
รู้ไหม ไปขายตลาดของแพงเลย
มาหา ตุ้ย
บ่เคยขาย
ไทยนะ
ไว้ขายยังไง
ไทย จักเอาเงินขีด โล200-300ไว้
นี่แหละ ตะกี้ก็บ่เคยกินพี่น้อง คนไทยเขามาแล้วเขาก็กินได้เขาว่า
ได้ฮะ คนไทยก็ยังไปการกิน
บ่
น้องอ่ะ น้องก็ค่ะ
ไปก้างขึ้น ตามันคือตาอัน ตาเครียดเลย
นี่นะ
ตาแดง
อันนี้มันอยู่ในดอกไผ่
อืม
โรงงานอยู่ในผาดาน
อืม
เขาจับเอา
มันตอมดอกไผ่มาเก็บเอา บ่เคยจ่ายเก็บมาแล้วขายตลาดนะ อืม
อย่ามาพี่พี่ ให้ FC เห็นแน่ช่วยกินข้างหลังพี่น้อง
อืม อืม คนขี้ดื้อเนี่ย อ่ะนั่งลง
แม่
เห็นหน้าแล้ว
อืม
แซ่บอ่ะ
น้ำ
ของมักค่อย
ได้กินมักซาลี่พี่น้อง
น้ำแม่ น้ำ
มันจะรวดเนาะ
ก็นก
แม่งกระเบือตัวใหญ่ฮะแม่งกระเบือ
บง บงมันเป็นนางนางมันเป็นนี้
บอก
อืม มันเป็นนางแหละใบมันเป็นแม่งมันแก่แล้วกัน
บงบง บงบงนางแม่
ไอ้มันยังอ่อนนะ
น้ำมันบอก น้ำมันแม่
บงอ่ะตัวสีออกจากเนี่ยตัวดำเนี่ย
บอก
บงขุดในเบิดเนี่ย
มงคลมือ
อืม นี่มันออกขนๆนะ มันไม่เป็นนาง
นี่คือลูกต่อนะพี่น้องมัน
มัน คนไทยเขาป่น
บอก
แก้ว
กัดกัน
มันติดตันดอกไผ่
จับกัน
อยู่ข้างในกับไม่มีน้องอยู่ข้างล่าง
ใจเปล่า
กบจ้ะ
ชีวิตก็บ่เคยกิน หลายคนกินแหละกินน้ำเขา
เอาคนแม่เอาคนกิน
เอากินนะ
นักหน้าบ้า
อืม
แซ่บบ่ไง
นั่งบังบักกะกันเลย
อืมกิน
กะจัง
อืม
แม่แม่
แล้วตอนง่ายตำเกลี้ยง ซื้อมาแข้งมา เลขยังออกวิทย์มาเนี่ย บะ เลขยังออก หวยลาวเลยพี่น้องมาเนี่ย
เล็กเล่า
ผมบ่เคยถูก
แม่
เลขยังออกครับ
แม่ออกมา
ไอ้เอิงงัว
งัว
ไม่ใช่
ไอ้ไก่
<laughs> นี่ เรียกอย่าง
เออ
ถามมาเหรอถามมากัน งูกรอบ
อืม เลขงูกับอ่ะ
งู
บอกแกแม่แล้วคนแม่
หืม
บอกแก
เอาเอาเอา เห็นนะ
เอา
ไก่กินข้อไก่
ข้าวเย็นมันเอาลงไก่
อืม
แล้วก็เอาไปสั่ง เข้ามาเต็มปาก
อะไรอะไรละ
<laughs> เข้ามาเต็มปากเบาค่ะ
คนกินเยอะ
อะไรอะไรอะ
แซ่บปะครับ ไป หนึ่งไปหลักไปอันเดียว
อืมส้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 ม
ไก่พวกไก่พี่น้องเอ้ย มันอ่อน มันอ่อน
มันเป็นนางแล้วมันอันนั้นหรือว่ามันเป็นอันนี้ก่อนมันเลยเป็นนาง
มันเป็นนี่มันก็บินเลยเป็นมันก็เบื่อ
มันเป็นง่างบงแล้วมันเป็นง่าง ง่างกับบงมันเป็น
มันเป็นแม่งกระเบื้อเลยนะ
ง่างเลย
เมื่อ จอยไม่แก่ พี่ไม่ออก มันอยู่ใกล้ป่า
ตัวตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยไข่พี่น้อง
ไข่ คือไข่ติกระแต น้ำตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
หาแม่งนี่บ่มีขี้อ่ะ ส่งไปใช่นั่งลง
นั่งลง ส่งหัดแกะ
ส่งไปใส่พี่น้องเอ้ยไปกับ ใกล้ก็ใกล้ สลีแก่แล้วเขามาต้มอันนี้พี่น้อง ต้มแล้วเขาใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่มะพร้าว แซ่บ เอามาตักเอาเดินไล่ไปไก่ค่ะ ถ้าแวงก๊อบมากินพี่น้อง ฮะ ให้เรารีบมึงรีบเอาเลยบ่
ถึงคนกระพัง
อันเลยบอก เท่าลี่จะไปสิ
ไปตรงไม้
ไม่ได้จะคำ
เป็ดคอม
แต่ว่าคิดคำนะ เสร็จแล้ว
น่ากิน
มีทำไมจักจั่นนะ ได้สวยแมงจักจั่น ก็เนี้ย หายแล้วแมงจักจั่น
บ่เห็น
มากินหรือเปล่า
บ่
หาแมงจักจั่นบ่เห็นพี่น้อง
อันนี้นี่
เดี๋ยวหาแมงจักจั่น
แม่ เอารถมาแม่
เอออย่ามา
แม่ แม่เอารถไป
เอาไปเอาไปเอา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตู้คนสะอาดเด้อ
จากช่องแม่น้องเกดด้วยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย